มา มา
ครับสวัสดีนะครับ
ไม่ใช่แซวเนี่ยคือเป็นอีสานถ้าเป็นแซวนะเขาเขียนมาแซวได้ใส่กันกระผังนี่ครับนี่อันนี้คือฝีมือการแซวผ้าอันนี้ไม่ใช่ของบ้านนนคอ ไม่ใช่บ้านนนไอ้บ้านพลคอศรีสะเกษนะครับอันนี้บ้านไพศิลป์ครับ เดี๋ยวผู้ประทันมีก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดให้ นั่งเย็บอยู่ ผู้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง กะ ชมได้นะครับเนอกเพิ่นจะมีสาธิตการเฮ็ดเสือเซลนะครับอยู่เต็นตรงด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็ขนมเทียนแก้วนะครับของตำบลหนองยาป้อง นะครับขนมเทียน ขนมเทียนเพิ่นขายตอน